พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์วัดเกต ซึ่งเป็น พิมพ์6ชั้นอกตลอด มาดูกันนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระ กุเก่าครับ จะมี เม็ด จะเรียกว่าอะไรครับผมจะเรียกว่า เม็ดหยกเม็ดพลอยฮะเม็ดเหลืองๆที่ขึ้นเกาะกลุ่มอยู่ตาม ฐานครับผม เนี่ยฮะ เป็นเม็ดคาบกุเขาเรียกว่า อะไรนะที่เขา เรียกกันที่ว่าเซียนใหญ่เขาเรียกกันนะครับ ผมก็หาได้แต่ว่าผมพูดไม่เป็นครับพูดไม่เก่ง ก็จะโดยประมาณนี้ครับคาบกุคาบฝ้า ถ้าได้ส่องใกล้ๆจะเห็นชัดเจนมากครับผม เนี่ยฮะกลมๆเป็นเม็ดเป็นเหมือนเม็ดบอลครับผม จับอยู่เขาเรียกว่า ไข่มุกเหรอฮะสีเหลืองๆครับก็ ไม่ถึงกับเป็นสีน้ำตาลไม่ถึงกับเข้มจัด เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอด เนี่ยครับผม มาดูหลังครับผม ช่วยกันวินิจพิเคราะห์นะครับผม เนี่ย เป็นพระ องค์นี้ขอบก็เหมือนกันครับผม เหมือนกันกับ ขอบ ฝนขอบมาจากวัดเกต นะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่องค์นี้จะบางมากครับผม เนี่ยพระสมเด็จองค์นี้บางจริงครับผม ก็ดูอีกลักษณะหนึ่งก็แอนฮะ ครับ ครับ คาบกุก็อย่างนี้ครับร่วมกันพินิจพิจารณาครับผม ร่วมกันชมครับมีก็มาแบ่งกันชมครับ คาบก็จะเป็นเงี้ยครับผม เม็ด คล้ายๆเม็ดมุกเม็ดเหลืองๆนี่ก็ ขึ้น ต้องได้ส่ององค์จริงครับผมถึงจะรู้ว่า ชัดเจนยังไงแค่ไหนครับผม ครับร่วมกันพิจารณาครับผม ร่วมกันพินิจพิจารณาครับผม พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์วัดเกตชโย พูดไม่เก่งครับก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้ลืมนั่นไปครับผม พระองค์นี้ จะมีแร่ครับมีแร่ด้วยนะครับผม เม็ดเล็กๆคล้ายๆเป็น แร่เม็ดเงิน ต้อง ถ้าเห็นองค์จริงแล้วจะ ถ้าได้ส่ององค์จริงที่จะนั่นครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ มีก็แบ่งกันศึกษาครับผม ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ กันด้วยครับผม ครับ บางครับองค์นี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม สำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบพระคุณครับผม